สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ การปฏิบัติของท่านรู้สึกสงบเย็นไหมคะ ถ้ารู้สึกก็ขอให้ปฏิบัติต่อไปนะคะ พูดถึงทั่วๆไปทุกวันนี้เกิดภาวะโลกร้อนมากมายนะคะ ก็ขอให้เราทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะนะคะ ช่วยกันทำให้โลกนี้ร่มเย็นนะคะ เริ่มจากตัวเราก่อน เอาจิตใจของเราค่ะนะคะ ให้ร่มเย็นก่อน โดยการปฏิบัติธรรม เราก็จะรู้สึกสงบแล้วก็เย็นใช่ไหมคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของเจตนานะคะ และผลของเจตนาว่ามีผลอย่างไรนะคะ เป็นเรื่องของอำเภออำเภอหนึ่งนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเล่า เป็นเรื่องแต่งนะคะ ที่ผู้ชี้ทางได้คิดขึ้นมาเองนะคะ มีวัดแห่งหนึ่งค่ะ มีพระรูปหนึ่งที่เป็นเจ้าอาวาส ท่านอายุประมาณ 60 นะคะ ท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นวัดที่อยู่มานานเก่าแก่ ศาลาอเนกประสงค์ก็เป็นไม้ แต่ว่าก็ท่านก็มีที่นั่นก็มีกุฏ3กุฏนะคะ ท่านอยู่กุฏเล็กสุด กุฏ2กุฏท่านก็ให้พระกับเณรอยู่ด้วยกัน ท่านเป็นพระที่สมถะนะคะ ก็มีคนบอกว่า ศาลาที่ใช้อยู่นี่มันก็เก่า ทำไมไม่สร้างใหม่ ท่านก็บอกเสียดายตังค์ที่จะมาสร้าง เอาเงินไปช่วยคนเจ็บคนไข้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะคือเจตนาของท่านเห็นไหมคะ ท่านบอกสร้างไปก็อย่างนั้นแหละ เสียดายตังค่ะนะคะ ทีนี้ท่านก็เลยเป็นที่ปรึกษาให้กับชาวบ้าน ใครมีทุกข์มีร้อนปัญหาชีวิตปัญหาอะไรต่างๆ ก็มาปรึกษาท่านตลอดนะคะ ทีนี้การที่ท่านปรึกษาท่านก็ให้วิชาความรู้ทั้งในทางโลกและก็ทางธรรมนะคะ ทุกคนก็คล้ายๆว่าสุขอะค่ะ สุขในการที่มาปรึกษาชีวิตปัญหาชีวิตกับท่านนะคะ ท่านก็ชี้นำ ท่านก็เลยเป็นที่รู้จักเป็นที่รักใคร่ชอบพอของชาวบ้าน แล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ ทีนี้ท่านก็มามองว่า เอ๊ะ ชาวบ้านบางทีที่เคยมาก็หายไป ก็ไถ่ถามญาติเพื่อนฝูงกัน ญาติโยมที่มาบอกไปไหนอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยได้ความว่าไม่สบายค่ะ ต้องไปรักษาตัวที่จังหวัดนะคะ โรงพยาบาลจังหวัด ก็เดินทางไปมันก็หลายชั่วโมงอยู่นะคะ มันไกล ท่านก็เลยรับเรื่องเอาไว้ แล้วท่านก็ค่อยๆพิจารณาไปนะคะ ทีนี้ก็จะกล่าวถึงคุณนายคนหนึ่ง คุณนายคนนี้มีฐานะดีค่ะ คือพื้นเพเธอมีฐานะดีอยู่แล้ว พอมาแต่งงานกับสามีก็ได้สามีที่ร่ำรวยนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่กันปกติ คุณนายมีลูก2คนก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ คุณนายก็อยู่คนเดียว ทีนี้ว่าคุณนายนี่ก็อบรมลูกได้ดีมาก คือทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ลูกก็จะพาครอบครัวกลับมาเยี่ยมนะคะ ก็จะมาค้างคืนหนึ่งมากินข้าวกับคุณนายด้วยนะคะ ทีนี้คุณนายนี่เป็นคนตระหนี่ค่ะ ค่อนข้างตระหนี่ แต่ในเรื่องการทำบุญเอาหน้านี่เธอต้องการเป็นที่หนึ่งค่ะ ไม่ว่าทำบุญที่วัดนี่ค่ะ คือวัดนี้เป็นวัดที่คุณนายไปประจำ เธอจะต้องเป็นคนแรกที่ มีชื่อขึ้น กระดาน ว่าเป็นผู้ที่บริจาคคนแรก ทุกอย่างต้องเป็นที่หนึ่งหมดเลยของเธอต้องใส่ชื่อเธอขึ้นนะคะ สมมุติมีคนบริจาค10,000 เธอก็จะต้องบริจาค 12,000 เพื่อว่าจะได้เอาชื่อขึ้นเป็นคนแรกนะคะ ทีนี้ คุณนายเนี่ยตระหนี่กับคนในบ้านด้วยนะคะ อาหารการกินนี่เธอก็ไม่ได้ เผื่อแผ่ให้คนในบ้าน คนในบ้านก็มีอยู่3คน ก็มีแม่ครัวที่อยู่กับคุณนายมาตั้งแต่สาว แล้วก็มีแม่บ้านทำความสะอาด แล้วก็มีคนขับรถนะคะ คุณนายก็ ความที่ตระหนี่ก็พวกนี้เขาก็กินอาหารพื้นๆกันนะคะ แต่คุณนายก็กินอาหารดีสั่งแม่ครัวทำอาหารดีให้ตัวเองกิน คุณนายลงทุนไปซื้อหมามาตัวหนึ่งไปหาหมามาเลี้ยงตัวหนึ่งเพื่อกินอาหารที่เหลือจากคุณนาย เพราะคุณนายเขาถือว่าอาหารของเขา คนที่ทำงานรับใช้ไม่ต้องกิน ต้องกินไม่เหมือนคุณนายเห็นไหมคะ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกหลังบ้านเนี่ยคนรับใช้บ้านคุณนายเขากินเนี่ยเป็นของที่ดีมีประโยชน์นะคะ เขาก็กินพวกน้ำพริกต่างๆ ผักต้มผักนึ่ง ผักลวกผักสดนะคะ น้ำพริกไข่นะคะ ต้มยำ ยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารหลักของพวกเขาก็คือปลากระป๋องกับยำนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้พวกเขาแข็งแรงเกี่ยวกับอาหารการกินผิดกับคุณนายค่ะ กินของดีค่ะ ทำเหลือก็ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้คนแต่เอาไปให้หมากิน ที่เลี้ยงหมาเพราะว่าให้หมามากินของที่เหลือ แต่ไม่ยอมให้คนในบ้านกินเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ความตระหนี่ของเธอนะคะ ทีนี้พอดีก็มี อนามัยอำเภอก็ผ่านมาที่วัดก็เลยไปคุยกับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยไถ่ถาม ว่าสังเกตว่าคนที่นี่เป็นโรคไตกันเยอะ เพราะว่ากินอาหารรสจัดกินอาหารเค็มจัดนะคะ หลวงพ่อก็เลยคุยกับทาง อนามัยว่าถ้าหลวงพ่อ จะช่วยซื้อ เครื่องฟอกไตเพื่อว่าประชาชนเวลาไปรักษาไม่ต้องเข้าไปในตัวจังหวัดซึ่งมันไกลมาก 3-4 ชั่วโมง ไปแล้วก็ต้องไปคอยคิวนะคะ คนไข้เดินทางก็เหนื่อยแล้ว กว่าจะไปคอยคิวทำการรักษาฟอกไตกว่าจะกลับมาก็หมดวันนะคะ ทางอนามัยเขาก็เห็นด้วยนะคะ อนามัยอำเภอเขาก็เลย ตกลงกันกับหลวงพ่อก็ไปถามไถ่จนได้ความมาว่าจำนวนเงินเนี่ยก็หลายแสนอยู่ หลวงพ่อก็รับปากนะคะ แต่ก็บอกว่าก็ไม่รู้นะ แล้วแต่ว่าจะได้แค่ไหน แต่ใจหลวงพ่ออยากจะช่วยเหลือคน ทีนี้หลวงพ่อก็เริ่มเทศเรื่องอาหารการกินกับประชาชนทั่วไปที่มาทำบุญกับท่านนะคะ ว่าให้ลดอาหารรสจัด ลดการกินเค็มลง เพื่อว่าจะได้ชีวิตไม่ต้องลำบาก ถ้ากินเค็มมันอะพอแก่แล้วมันก็จะต้องไปฟอกไตนะคะ ซึ่งมันถ้าฟอกไตนี้มันก็คือลำบากแล้ว มันไม่ใช่แค่นั้น มันจะ มากขึ้นมากขึ้น อาจจะฟอกอาทิตย์ละครั้ง ถ้าไม่ระวังรักษาอาหารการกินก็จะต้อง ฟอกเป็น2ครั้งหรือ3ครั้ง ซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายที่เยอะนะคะ ทีนี้คุณนายพอรู้เรื่อง คุณนายก็บอกเอาละ คุยกับหลวงพ่อตอนไปทำบุญที่วัดบอกว่าเขาจะทำบุญ 50,000 นะคะ แต่ว่าเขาจะต้องมีชื่อเขาอยู่ที่เครื่องฟอกไตนะคะ คือหลวงพ่อก็ไม่ได้สนใจนะคะ ทีนี้ทางในอำเภอกับ ทางอนามัยของที่อำเภอนั้นน่ะ ก็ไปประกาศ คนก็มาร่วมงานกันเยอะแยะ ทุกคนก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ เขาก็มีการออกโรงทานกันนะคะ เจ้าของตลาด เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของกิจการใหญ่โตในอำเภอนะคะ พวกเศรษฐีมีเงินทั้งหลายก็มาช่วยกันออกโรงทานจะได้ไม่ต้องลำบากหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มากันมากมายนะคะ ก็ปรากฏว่า ได้เงินมาเยอะ นะคะ เงินจำนวนที่ได้เนี่ยมันก็ เกินกว่า ค่าเครื่องนะคะ หลวงพ่อก็เลยบอกเอาที่เหลือก็ให้โรงพยาบาลเก็บไว้แล้วกันเป็นทุนจะทำอะไรก็ได้ จะเป็นค่าอาหารให้คนที่มาก็ได้ หรือจะยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะ ทีนี้คุณนายนี่ก็เป็นคนขี้งก นะคะ ก็บอกให้คนขับรถเนี่ย เดี๋ยวขอพูดย้อนนิดนึง พวกคนที่อยู่บ้านคุณนาย เขาก็เห็นหลังบ้านเนี่ยมี พื้นที่ว่างก็เลยทำสวนครัว นะคะ ปลูกผักพืชสวนครัวกินนะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อก็ประหยัดตังค์ได้ คุณนายก็บอกคนรถบอกไปตักกับข้าว ฉันจะเอากลับไปกินที่บ้านด้วย จะได้ไม่ต้องไปทำอีกหลายวันนะคะ คนรถเขาก็เกรงใจก็ไม่กล้า ไม่รู้จะพูดยังไง ใจหนึ่งก็ไม่อยาก เพราะว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกโรงทานนะคะ ทำยังไงก็ไม่ได้ แต่ก็ขัดคุณนายไม่ได้นะคะ ทีนี้คุณนายเนี่ยความที่เป็นคนที่ไม่ออกกำลังไม่เดินเหิน ถ้าไม่ออกจากบ้านคุณนายก็จะนั่งแหมะอยู่ที่นั่น ก็มีโรครุมเร้าเยอะแยะเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ ทีนี้คุณนายทำยังไง ยาก็วางอยู่ที่โต๊ะ ตัวเองก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะอีกชุดหนึ่งที่มันดูทีวีมันไกลนะคะ มีวันหนึ่งคุณนายก็เจ็บหน้าอก ยาก็อยู่บนโต๊ะ ลุกก็ลุกไม่ไหว นะคะ จะเรียกคนข้างหลังบ้านก็เด็กเขาอยู่นอกบ้านอยู่คนละอาคารกันนะคะ อยู่หลังบ้านก็ไม่ได้ยิน คุณนายก็จะลุกก็ลุกไม่ไหว ลุกขึ้นมาก็หน้ามืด ปรากฏว่าคุณนายก็จากไปค่ะนะคะ พอพวกนี้เขาขึ้นมาเจอก็เลยตกใจนะคะ รีบโทรบอกลูกๆนะคะ ก็เลยจัดงาน ปรากฏว่าคุณนายเนี่ยพอตายไปกลายไปเป็นเปรตค่ะ เพราะว่าเธอยึดติดอยู่กับสิ่งที่เธอ ทุกอย่างต้องเป็นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าการที่เรายึดติดสิ่งต่างๆเนี่ย ยังดีที่คุณนายยังมีบุญกุศลบ้างที่ได้ทำไว้ เพราะว่าเจตนาในการทำบุญเธอไม่ได้ต้องการอะไร ไม่ได้ต้องการทำบุญจริงจัง ต้องการให้ชื่อขึ้นเป็นที่หนึ่งแค่นั้นเอง เห็นไหมคะ แต่โชคดีที่ว่าลูกๆส่งเงินมาให้คุณนายก็แบ่งบางส่วนไปทำบุญเนี่ยค่ะ ตรงนี้ทำให้คุณนายเนี่ยก็เป็นสะพานก็ยังดี ก็ได้มีกินบ้างไม่หิวโหย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เจตนานี่เป็นเครื่องสำคัญ เวลาเราทำบุญเราขอให้จิตเราบริสุทธิ์แค่นั้นเอง เห็นไหมคะ ผลของเจตนาของการกระทำของเรานะคะ กระท้ายนี้ขอให้ทุกท่านได้เข้าใจในการทำสิ่งต่างๆ ขอให้ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ทุกท่านนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ